มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมอาณาจักรของครอบครัวนางเอกสาวสวยที่เป็นถึงอดีตมิสทีนไทยแลนด์ประจำปี 2011 อย่างมุกดานรินทร์รักษ์ซึ่งมุกดานั้นถือว่าเป็นนางเอกอายุน้อยที่มีฝีมือการแสดงดีมากๆคนหนึ่งละครเรื่องแรกของเธอก็คือละครเรื่องขมิ้นกับปูนรับบทเป็นปารมีเมื่อปีพ.ศ. 2559 หลังจากนั้นก็ขึ้นแท่นเป็นนางเอกอย่างเต็มตัวในละครเรื่องมัสยาและสร้างปรากฏการณ์เรตติ้งถล่มทลายในละครเรื่องมธุรสโลกันตร์จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทั้งในไทยและระดับโลก สำหรับอาณาจักรแห่งนี้เป็นธุรกิจของครอบครัวของมุกดาเองอยู่ที่บ้านเกิดเมืองฝนแปดแดดสี่จังหวัดระนองมีเนื้อที่ประมาณ6ไร่โฮมสเตย์แห่งนี้มีชื่อว่าบ้านในหมงเป็นภาษาถิ่นที่หมายถึงสถานที่ที่อยู่ห่างไกลเข้าถึงได้ยากเมื่อก่อนเป็นป่าทั้งหมดเลยเคยเป็นสวนยางทั้งยังไม่มีถนนตัดเข้ามา จุดเริ่มต้นเกิดจากคนในครอบครัวได้สร้างบ้านหลังเล็กๆเอาไว้สำหรับพักผ่อนกันภายในครอบครัวเนื่องจากมีสภาพแวดล้อมที่ดีบรรยากาศสดชื่นดูเป็นธรรมชาติจึงทำให้มีชาวต่างชาติเข้ามาเช่าพักอยู่กันเป็นรายปีเลยทีเดียว หลังจากนั้นทางครอบครัวของเธอจึงมีแนวคิดสร้างบ้านเพิ่มอีกและเปิดเป็นโฮมสเตย์บ้านในหมงคอนเซปต์ก็คือแนวธรรมชาติใช้ชีวิตปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติไม่เบียดเบียนธรรมชาติ สำหรับบ้านหลังนี้มีเถาวัลย์ขึ้นเต็มเลยซึ่งเป็นบ้านหลังแรกของที่นี่มีระเบียงขนาดใหญ่ยื่นออกมาจึงได้ชื่อว่าบ้านระเบียงฝน เมื่อก่อนยังไม่ค่อยมีคนไทยเข้ามาเที่ยวกัน ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชาวต่างชาติที่เขาไปเที่ยวเกาะแล้วมาพักที่นี่กัน อยู่กันแบบยาวนาน บ้านแต่ละหลังมีลักษณะไม่เหมือนกัน เพราะต้องดูที่พื้นที่ ต้นไม้ และบรรยากาศรอบๆด้วย ทั้งยังมีเจ้าน้องหมาฮิปโปที่ทำหน้าที่รับแขกเป็นขวัญใจของแขกที่ได้ไปเยือน และมีจักรยานอีก2คันให้แขกที่เข้าพักสามารถยืมไปปั่นเล่นรับลมชมวิวกันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์สตาร์พระเอกสายลุยอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ เข้มหัสวีร์ มาริโอ เมาเลอร์ ณัฐเทพหัสดิน ธัญญาธัญเรศ หน่องปลื้มจิต และคนดังอีกหลายๆคนก็เคยไปเที่ยวชมกันมาแล้วด้วย ซึ่งกิจกรรมของที่นี่ได้แก่ ปลูกผัก คั่วกาอยู่ในหน้าแล้ง หรือคั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์นั่นเอง และมี Meridian Exercise เป็นการออกกำลังกายที่ทำให้ร่างกายมีพลังกระปี้กระเป๋า ตรงนี้เป็นอ่างฟืนแช่น้ำร้อน สามารถลงไปแช่กันได้เลย มุมระเบียงถือว่าเป็นมุมโปรดของแขกที่เข้าพัก นั่งพักผ่อน อ่านหนังสือริมลำธาร ซึ่งไม่ว่าจะเดินเล่นบริเวณไหน ก็จะเห็นลำธารตัดผ่าน เนื่องจากมีลำธารอยู่แล้ว และไม่ได้เปลี่ยนแปลง หรือทำอะไรเพิ่มเติมเลย นอกจากนี้ยังมีการปลูกพืชผักสวนครัว มีผักออร์แกนิกที่นำมาใช้ประกอบอาหารการกินในโฮมสเตย์ เช่น ผักบุ้ง ฟัก ผักชีฝรั่ง และผักท้องถิ่นต่างๆด้วย ส่วนบ้านหลังนี้เป็นบ้านต้นไม้ เป็นบ้านหลังแรกที่ได้ทดลองทำ ซึ่งก็ไม่ได้ปล่อยเช่า แขกที่มาเยือนก็จะมานั่งเล่น อ่านหนังสือ และถ่ายรูป อากาศเย็นสบาย นอกจากนี้ยังมีร้านคาเฟ่ในหมง โดยมีเมนูดั้งเดิมของร้านก็คือ นมกาอยู่น้ำผึ้งที่ทำจากเม็ดมะม่วงหิมพานต์อย่างที่มุกดากำลังทานนี่เอง ยังมีเมนูน่าทานมากมาย เช่น อาหารใต้ที่หลายๆคนคุ้นเคยกัน อย่างหมูฮ้อง รวมไปถึงอาหารทะเลสดๆก็มีด้วย ส่วนเรื่องของหวาน เช่นเค้กก็น่าทานมากๆ ลูกค้าที่ไปทานมาต่างก็บอกว่าบราวนี่อร่อยมากๆ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลและภาพจากเพจ Facebook บ้านในหมง Tree House ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ